นาเบชิมะตั้งกฎสำหรับการแข่งขันอาคุเนะจะชนะเมื่อเขาทำคะแนนได้สิบแต้มเซนกิจิจะชนะถ้าเขาได้สักแต้มหนึ่งเมดากะจะไม่บอกเซนกิจิว่าอย่าแพ้แต่เธอจะไม่มีทางปล่อยเขาให้หนีจากการต่อสู้อาคุเนะแข็งแกร่งกว่าเซนกิจิเซนกิจิจึงโจมตีก่อนโดยหวังว่าจะได้รับชัยชนะอย่างรวดเร็วแต่อาคุเนะก็ทำแต้มแรกได้อย่างง่ายดายและบอกให้เซนกิจิลุกขึ้นมาอาคุเนะจะเอาชนะเซนกิจิให้ได้อย่างหมดท่าไม่น่าดูที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อหน้าเมดากะ เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นนาเบชิมะว่าอาคุเนะเป็นอัจฉริยะส่วนเมดากะเดาว่านาเบชิมะเกลียดอัจฉริยะนาเบชิมะยอมรับภารกิจของเธอคือเอาชนะอัจฉริยะด้วยการฝึกให้หนักกว่าอัจฉริยะควรอยู่กับอัจฉริยะเมดากะสามารถมีอาคุเนะได้และชมรมยูโดจะรับเซนกิจิแทน ในช่วงเวลาสั้นๆอาคุเนะก็ทิ้งห่างไปถึงเก้าแต้มทิ้งเซนกิจิที่ถูกทารุณกรรมไว้แทบยืนไม่ไหวเซนกิจิยอมรับความพ่ายแพ้มันอาจจะดีถ้าปล่อยให้อาคุเนะเข้าร่วมสภานักเรียนแต่เมดากะก็ร้องเรียกให้กำลังใจด้วยใบหน้าที่น่ารักชนะให้ได้นะไม่เช่นนั้นเธอจะร้องไห้เซนกิจิไม่อยากให้เธอร้องไห้จึงมีแรงฮึดสู้เซอร์ไพรส์อาคุเนะด้วยการล้มด้วยสองมือจนชนะการแข่งขันนาเบชิมะต้องตกตะลึงไปพร้อมกับคนอื่นๆในชมรมยูโดเมื่อเซนกิจิจัดการคว้าชัยชนะโดยการใช้สองมือโค่นล้มเพื่อทำคะแนนจากอาคุเนะ นาเบชิมะบอกเมดากะว่าถึงแม้ยูโดของอาคุเนะจะดูสวยมากแต่เขาก็มีลายมือที่สวยมากเช่นกันหลังแมตช์กับอาคุเนะเซนกิจิเล่าให้ชิรานุอิฟังเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชมรมยูโดเธอบอกว่าเขาควรจะมาหาเธอเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อทั้งสองเข้าไปในห้องสภานักเรียนก็ต้องพบกับอาคุเนะที่เกือบจะเปลือยเปล่าแก้ผ้าทำไมชิรานุอิถึงกับน้ำลายไหล ถึงแม้อาคุเนะจะแพ้ในการขับไล่เซนกิจิออกไปแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ต่อเมดากะและได้ลาออกจากชมรมยูโดเพื่อมาเป็นเลขาธิการสภานักเรียนเขายังบอกเซนกิจิด้วยว่านาเบชิมะไม่ยอมแพ้ในการจีบเซนกิจิ เซนกิจิยืนกรานด้วยความโกรธว่าจะไม่ยอมให้อาคุเนะมีเมดากะขณะที่ทั้งสองทะเลาะกันเรื่องนี้เมดากะกำลังเก็บขยะอยู่ข้างล่าง หนึ่งเดือนหลังจากเมดากะเข้ารับตำแหน่งเซนกิจิรดน้ำดอกไม้ในห้องอาคุเนะในชุดเครื่องแบบใหม่และทั้งสองก็ทะเลาะกันก่อนที่จะมุ่งหน้าไปทำตามคำร้องขอต่อไป ยัตสึชิโร่ขอให้สภานักเรียนเขียนจดหมายรักให้เธอเมื่อได้เห็นฝีมือการเขียนอันน่าประทับใจของเมดากะเมดากะมอบหมายหน้าที่นี้ให้อาคุเนะดูแลเซนกิจิเห็นด้วยอาคุเนะไม่น่าจะมีปัญหากับคำขอนี้แต่เมดากะว่าปัญหาที่ไม่มีปัญหาคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดทำให้เซนกิจิสับสน ยัตสึชิโร่ยอมรับกับอาคุเนะว่าเธอต้องการให้เขาเขียนจดหมายรักให้เธอ เมื่อตระหนักถึงความรู้สึกของเธอ เนื่องจากความรักที่เขามีต่อเมดากะ อาคุเนะจึงสัญญาว่าจะเขียนจดหมายที่ทำให้ใครก็ตามตกหลุมรักเธอเอง ชิรานุอิและซิงกิจิคุยกันเรื่องยัตสึชิโร่ในมื้อเที่ยง ชิรานุอิอธิบายว่าเธอแข็งแกร่งกว่าผู้ชาย และเธอเก่งในทุกสิ่งที่เธอทำ แม้ว่าซิงกิจิจะคิดว่ามันฟังดูเหมือนเธอเก่งกว่าในความโง่เขลาของเธอเองก็ตาม อาคุเนะยื่นจดหมายที่เขาเขียนถึงยัตสึชิโร่ให้เมดากะ เธอตั้งคำถามว่าเขาพยายามจะพูดอะไรด้วยลายมือที่สวยงามและคำพูดที่ไพเราะ อาคุเนะก็พูดอะไรไม่ออก เมดากะจึงว่าเขามีแต่สร้างปัญหาเท่านั้น เมดากะผิดหวังและงานของเขาจบลงแล้ว แต่อาคุเนะไม่ยอมแพ้ ฉีกจดหมายและลุยต่อไป อาคุเนะกลับมาที่ยัตสึชิโร่เพื่อฝึกสอนเธอให้เขียนจดหมายรักด้วยตัวเองหนึ่งสัปดาห์ต่อมายาสึชิโร่ส่งจดหมายถึงคนที่เธอชอบ และเมดากะแสดงความยินดีกับอาคุเนะที่ทำได้ดีมาก ซึ่งสร้างความผิดหวังให้กับเซนกิจิมาก ด้วยเหตุนี้สวนดอกไม้ของเมดากะจึงเริ่มขยายออกไปนอกห้องสภานักเรียน แล้วตอนนี้ก็จบลง ในอนิเมะอาคุเนะพับแขนเสื้อขึ้นพร้อมกับช่วยยาสึชิโร่พัฒนาฝีมือการเขียนของเธอ แต่ไม่ใช่ในมังงะ ในอนิเมะมีดอกไม้หนึ่งดอกที่เห็นอยู่นอกสำนักงานสภานักเรียน แต่ในมังงะมันมีสามดอก